สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Speed Drive ช่องที่จะพาคุณไปพบกับข้อมูลสุดลึกและทันสมัยของโลกแห่งยานยนต์และอากาศยานรบที่น่าตื่นเต้น วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับสุดยอดเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึด ความทนและสมรรถนะในสนามรบอย่าง Sukhoi Su ยี่สิบห้า Frogfoot รุ่นอัปเกรดล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งหลายคนเรียกมันว่า รถถังบิน เพราะความแข็งแกร่งและความสามารถในการทำงานในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายได้อย่างน่าทึ่ง Sukhoi Su ยี่สิบห้า ถูกพัฒนาครั้งแรกในยุคสงครามเย็นและเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันแต่เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้ถูกปรับปรุงใหม่เกือบทุกด้าน ทั้งระบบอาวุธระบบควบคุมการบิน และเทคโนโลยีป้องกันตัวเพื่อให้ตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ที่ต้องเจอกับภัยคุกคามทั้งจากอากาศและภาคพื้นดิน จุดเด่นของ Su ยี่สิบห้า คือการออกแบบให้มีเกราะป้องกันหนา สามารถทนต่อการยิงจากปืนกลขนาดใหญ่และจรวดต่อสู้อากาศแบบพกพาได้ ตัวเครื่องติดตั้งเกราะไทเทเนียมรอบห้องนักบิน ทำให้นักบินมีโอกาสรอดสูงมากหากถูกโจมตี รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังเสริมด้วยวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทำให้เครื่องบินมีความคล่องตัวขึ้น ในด้านสมรรถนะ Su ยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นปรับปรุง ที่ให้แรงขับสูงกว่าเดิมและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบินได้นานและไกลขึ้นพร้อมระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศที่รองรับการปฏิบัติภารกิจระยะไกล ด้านอาวุธถือเป็นหัวใจสำคัญขององค์การอัปเกรดครั้งนี้ Su ยี่สิบห้า ใหม่สามารถติดตั้งจรวดนำวิถีอัจฉริยะที่ล็อกเป้าหมายได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้าย รวมถึงระเบิดนำวิถีเลเซอร์และดาวเทียม ปืนใหญ่ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร จี เอส เอช สามสิบถึงสอง ยังคงเป็นอาวุธประจำเครื่องที่ยิงได้รวดเร็วและรุนแรง ในขณะที่ระบบควบคุมการยิงได้รับการอัปเดตให้แม่นยำขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า อีกสิ่งที่น่าสนใจคือระบบป้องกันตัว เครื่องบินติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับการล็อกเป้าหมายจากจรวดต่อสู้อากาศ ระบบปล่อยแฟลร์และชาฟอร์เพื่อตัดการล็อก รวมถึงระบบรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถทำให้จรวดนำวิถีศัตรูหลงทิศได้ คอกพิทหรือห้องนักบินก็ได้รับการปรับให้ทันสมัย มีจอแสดงผลหลายฟังก์ชันแบบดิจิทัล แผงควบคุมที่เป็นระบบสัมผัสและหมวกนักบินรุ่นใหม่ที่สามารถแสดงข้อมูลเป้าหมายตรงบนกระบังตา ทำให้การตอบสนองในสนามรบเร็วขึ้นมาก ในมุมมองของภารกิจ Su ยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อสนับสนุนกำลังภาคพื้นดิน เช่นการโจมตีรถถังป้อมปืนหรือฐานที่มั่นของศัตรูด้วยการบินในระดับต่ำและใช้การโจมตีแม่นยำ จุดแข็งคือตัวเครื่องบินสามารถซ่อมบำรุงได้ง่ายในสนามรบ ไม่จำเป็นต้องมีโรงซ่อมที่ซับซ้อน ส่วนราคาของ Sukhoi Su ยี่สิบห้า Frogfoot รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะขึ้นอยู่กับสเปคและจำนวนที่สั่งซื้อ แต่โดยประมาณอยู่ที่ สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่อง หรือราว ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบประเภทเดียวกัน เพราะมันถูกสร้างมาให้ใช้งานได้นานหลายสิบปีและซ่อมง่าย ในตลาดอาวุธนานาชาติ su ยี่สิบห้า ยังคงเป็นที่ต้องการสูงโดยเฉพาะประเทศที่ต้องการเครื่องบินรบโจมตีราคาย่อมเยาแต่มีประสิทธิภาพสูง หลายประเทศในเอเชียแอฟริกา และยุโรปตะวันออกยังคงใช้รุ่นปรับปรุงนี้ในการปฏิบัติภารกิจจริง สำหรับใครที่ชื่นชอบเครื่องบินรบ คุณจะเห็นว่า su ยี่สิบห้า ไม่ได้เน้นความเร็วสูงเหมือนเครื่องบินขับไล่ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อความทนทานและความสามารถในการโจมตีอย่างแม่นยำภายใต้สภาพแวดล้อมสุดโหด เหมือนทหารราบในสนามรบที่บินได้จริง ๆ และนี่คือเรื่องราวของ Sukhoi Su ยี่สิบห้า Frogfoot ปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินที่ถูกขนานนามว่าเป็นรถถังบินของแท้ ใครที่สนใจโลกของอากาศยานรบอย่าลืมติดตามช่อง Speed Drive เพราะเราจะ